จ๊ะเอ๋ นี่ กล้วยพันธุ์อะไรทุกคน สีดำ กล้วยหอม กล้วยหอมเล็กจ้ะ กล้วยหอมสั้น ไม่ใช่กล้วยหอม หอมทอง นี่ เดี๋ยว น่าจะแก่จัดแล้วนะคะนี่ จะแก่จัดแล้ว แต่ว่าเล็กจะรอให้มันเหลืองเนาะ ให้มันเหลืองก่อนสักลูกสองลูก แล้วค่อยมาเก็บ สวยมากๆ เลย นี่ค่ะลำต้น มันจะเป็นแบบว่าเครือสั้นๆ แบบนี้แหละทุกคน ไม่ใช่กล้วยหอมทอง ดูสมบูรณ์มาก อันนี้อินทรีย์ 100% นะ อินทรีย์ 100% สวย มีหน่อด้วยนะคะ อันนั้นอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ออกเครืออีกสองต้น แต่ว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะอะไรรู้ไหม มันไม่ได้แดด เพราะว่าท่านผู้ชมดูข้างบนมันเป็นต้นประดู่ เนี่ย แดดมันส่องรำไร เดี๋ยวเล็กจะขุดหน่อออกพรรษาก่อนนะ ขุดหน่อแล้วก็เอาไปไว้บนคูสระนะคะ เนี่ย เอากล้วยมาให้ดูค่ะ กล้วยเล็กมีหลายสายพันธุ์ เดี๋ยวพาไปดูเทพรส ได้ถ่ายแล้วก็พามาดูเทพรส ดูสวนกล้วยเล็กค่ะ ดู อุ้ย ต้นนั้นน่ะ เครือนั้นยิ่งใหญ่นะคะ เนี่ย ใหญ่กว่า ใหญ่มากกว่าไง ภาษาอีสานยิ่งใหญ่ เนี่ย เนี่ย เทพรสค่ะ มันมีไอ้นั่นด้วย มีรังนก เดี๋ยวเล็กจะ คือมันลูกใหญ่มากนะ ชื่อก็มงคล ดูค่ะ เนี่ย เทพรส ลูกหนึ่งนี่อิ่ม อิ่มเป็นมื้อเลยทุกคน เนี่ย ส่วนหน่อก็มีนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมันมีเถาวัลย์ขึ้น อันนี้เป็นยางนา อันเนี้ยค่ะ เทพรสจะอยู่นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหน่อ หกหน่อ เดี๋ยวจะขยายอยู่ ชอบที่มันแบบว่าลูกใหญ่ บางทีเราปลูกไว้ ถ้าเราไม่ได้กินเราก็ให้พวกกา ได้ยินเสียงการ้องไหม กากระรอกอะไรแบบนี้นะคะ ให้เขากิน นี่ มะละกอ มะละกอ มะละกอต้นนี้ตายแล้ว ส่วนต้นนี้ยังไม่ตาย อันนี้คือรอดแน่นอน แต่ว่าใบมันจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือฝนตก ฝนตกแบบหนักมากค่ะทุกคน ตกทุกวัน รากมันเน่านะ เลี่ยงไม่ได้ แล้วก็อันนี้เป็นตัวผู้ ไม่แน่นะ เดี๋ยวเล็กเอาตะปูมาตอก สุดท้ายพาดูพริกค่ะ พริกเล็กสวยมากนี่ พริกหมูเด้ง มันน่ารักจริงๆนะ ตะมุตะมิเหมือนหมูเด้งไง เหมือนมากไหม น่ะ เห็นไหม เหมือนมากค่ะทุกคน สวย น่า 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 สวย แดงเยอะแล้วค่ะ เนี่ย อันนี้ยิ่งน่ารัก เดี๋ยวจะเก็บแล้วก็ขยายพันธุ์ เก็บเม็ดใส่ผึ่งลม แล้วก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ด้วยค่ะ เผื่อมีคนสนใจ คนที่ชอบพริกเหมือนกันกับเล็กก็มีเยอะนะ น่ารัก แค่นี้นะคะทุกคน มาแบบสั้นๆจ้ะ จุดประสงค์พามาดูกล้วย เล็กดีใจ เพราะว่าพี่สาวให้มา ให้พันธุ์มาจากนครสวรรค์ ก็เอามาปลูก ตอนนั้นคือกลัวมันไม่รอด ก็เลยไปปลูกใต้ร่มไม้ไว้ก่อน เพราะมันแล้งมาก มันร้อนจริงๆค่ะ ก็เลยปลูก มันก็ได้ผลเนาะ เดี๋ยวเราจะขุดหน่อไปขยาย แค่นี้ไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ลาด้วยพริกตะมุตะมิ บ๊ายบายทุกคน